สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องกาฟิวมาดูไดโนเสาร์นะครับ โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลยเนี่ยมีขนด้วย นี่ไอ้คอยาวโอ้โหคอยาวมากเลยกาฟิวกลัวไหมลูก
พริบตาได้ด้วยอ่ะ
พี่เฟิร์นก็มานะครับวันนี้โอ้มันหายหน้าได้ด้วยนะครับไดโนเสาร์มีขนน่ะ
นี่น่ากลัวตากระพริบตามากเลยอ่ะ
ใช่ไหมกาฟิว เออดูตามันน่ะน่ากลัวมากเลย
ไปเร็ว ไปดูอันอื่นบ้าง มันสูงมากเลย
ไปดูอันไหนครับดูนี่ไงคอยาวฟิล
อาฟิว
ยังไงคอยาว
ดูสิ
เห็นไหมไดโนเสาร์คอยาวยังจับตัวได้ด้วยไปไปดูเลยเร็วไปดูเลยโอ้อันนี้อะไรทำไมเป็นขนสีแดงอ่ะ
ทีมคิดมาก
เฮ้ย มีขนด้วย
ทีมคิดมาก
เออมีขนสีแดงเหมือนไก่เลยว้าว
ดูไฟสิ
นู่นตัวใหญ่เฟี้ยวตัวใหญ่ลูกไปดูช้างแม่มอสแล้วนู่นช้างแม่มอสอยู่นู่น
เพื่อไปดูช้างแม่มดเร็ว
ช้างแม่มอสไปโอ้ยช้างแม่มอสไปดูช้างแม่มอสนี่ไงตัวเล็กมันส่ายหน้าได้ด้วยนะเนี่ย
มันจะใส่เป็นบางช่วงนะ
หรอนี่ไงตัวเล็กมันจับหัวได้ด้วย
จ้า
ไปดูช้างแม่มอสกันไหนช้างแม่มอสล่ะโอ้โหช้างแม่มอสตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหมลูกมันมีขนด้วยนะ
วันหนึ่งวันหนึ่งบอกว่ามีใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยมีขนด้วยใช่
มันมี
ไปทางนู้นเร็วไปมานี่มานี่ดูตัวนี้เร็วเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยอันนี้มันสีเล็กนี่หว่าโอ้ raptor จริง raptor หรือเปล่าเนี่ยหรือ T-Rex เนี่ย T-Rex เนาะตัวใหญ่มากเลยดูหางมันดิโอ้ยหางมันดูหางมันระวังหางมันนะ
ไอ้ตุด
มีเยอะแยะมากมายเลยไหนล่ะ
ไดโนเสาร์ตุดเหรอ
ใช่นู่นดูตัวเล็กแล้วลูก
หางมันเกือบโดนหัวหนูแล้ว
เออระวังหางมันโดนหัวนะโอ้อันนี้ raptor ว้าวมันเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้วว้าวมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วไปจับขาเลยจับขามันเลยไปไปเลยไปเลยระวังนะระวังนะ เดินไปแล้วเดินไปแล้วเฟล ไปดูไปดูเดินตามมันเดินไปเดินตามไปเดินตามไป มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วระวังมันกัดนะ เออ พี่ถอยพี่ถอยมาพี่ถอยมา
ไม่มีเชือกคล้องเลยนะ
พี่ระวังลูกระวัง ถอยมาต้องถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันกัดถอยมา มันจะกัดนะมันจะกัดนะ อืมมาแล้วมาแล้วเอ้ย ถอยมาถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว เทล มันไปแล้วเฟลปล่อยพ่อไปพ่อเร็วไปพ่อ
ไปเลยไปเลยไม่ไม่ไม่ทำอะไรหรอก
มันไปแล้วเฟลมันไปแล้ว มันไปแล้วลูก อยู่ระวังนะอย่าไปเข้าใกล้มันนะ <laughs> อย่าเข้าใกล้มันนะครับมันกัดนะ <laughs> ฟิวไม่กลัวอะไรเลยฟิว ฟิวถอยมาฟิวถอยมา ฟิวถอยมาลูกถอยมา ฟิวถอยแล้วฟิวถอย
เฮ้เฮ้
<laughs>